สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเจ็ดสีขอนำท่านผู้ชมไปยังเวทีมวยโอซาก้าโจฮอลนะครับในเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับนักมวยไทยแชมป์โลกของเราก็คือศิริมงคล สิงห์มนัสศักดิ์ครับจะขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทของสภามวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี ซี นะครับกับผู้ท้าชิงเจ้าถิ่นก็คือโจอิชิโร่ทัตสึโยชินะครับนี่เป็นช่วงของการแนะนำนักมวยทั้งคู่บนเวทีนะครับ ศิริมงคลนะครับนี่เป็นแชมป์โลกขวัญใจชาวชาวไทยเราอีกท่านหนึ่งนะครับ กรรมการผู้ห้ามนั้นคือริชาร์ดสตีลนะครับ เขาแนะนำแชมป์โลกก่อนนะครับ แล้วต่อไปก็จะแนะนำผู้ท้าชิงครับก็คือนักมวยจากญี่ปุ่นนะครับทัตสึโยชิคนนี้เป็นอดีตแชมป์โลกมาแล้ว เดี๋ยวยังไม่เห็นโฉมหน้าชัดๆนะครับถ่ายจากทางด้านหลัง และตอนนี้นะครับผู้บรรยายของเรานะครับของช่องเจ็ดสีอีกท่านหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ โอซาก้านะครับเรารอกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราฟัง อ้าวแม่ครับไม่มีเคารพธงชาตินะครับ ไม่มีการร้องเพลงชาติใดๆทั้งสิ้นเลยครับวันนี้ ริชาร์ดสตีลนะครับเรียกมาแนะนำตัวแล้ว นี่คือโฉมหน้าชัดๆของศิริมงคลครับ สภาพเศรษฐกิจช่วงนี้ครับนักมวยไทยเราก็ต้องเดินทางไปป้องกัน ข้างนอกนะครับ ครับท่านผู้ชมครับการชกนั้นยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วครับและขณะนี้ครับผู้บรรยายของเรานะครับคุณชัยทัศน์สละทานครับนั่งอยู่ขอบเวทีนะครับที่โอซาก้าครับจะบรรยายสดจากในเวทีเลยครับ
ขอบคุณครับคุณพงเทพครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แม่ไฟนี้ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับพิธีการบนเวทีนั้น เรียกว่าสั้นกระชับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกก็ว่าได้ครับการชกยกที่หนึ่งนั้นเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ศิริมงคลนครทองปาร์ควิวของเรานะครับ ขึ้นเวทีด้วยน้ำหนักตัว ตามพิกัดนะครับเมื่อวานนี้ชั่งเท่ากันพอดีครับ แล้วก็ชั่งครั้งเดียวผ่าน ที่โอซาก้าแคสเซิลฮอลล์หรือว่าโอซาก้าโจฮอลล์ มีความจุถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ที่นั่งครับแน่นทุกที่นั่งเลยครับท่านผู้ชมครับ อัตราค่าชม ringside นั้น สามหมื่นแปดพัน เยนครับตกเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ต่ำสุดนั้น ห้าพัน เยนครับก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับเด็กๆต้องตีตั๋วดูทั้งหมดนะครับตกใบละ หนึ่งพัน บาทครับ ถือว่าเป็นไฟที่ยิ่งใหญ่ที่ อากิโตฮอนด้าจัดสมศักดิ์ศรีจริงๆครับโดยนำเอา ดับเบิลยู บี เอ และ ดับเบิลยู บี ซี มาจัดพร้อมกันที่นี่ครับ แล้วคู่ก่อนหน้านี้ครับคือ โฮเซ่โบนิยาครับต่อยกับเกจิยามากุชิซึ่งเคยแพ้น็อกพิชิตชอศิริวัฒน์มาแล้วนะครับ โฮเซ่ป้องกันตำแหน่งของตัวเองครับโบนิยาป้องกันตำแหน่งของตัวเองโดยการน็อกยามากุชิกลางยกที่หกนะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ ก่อนหน้านี้ประมาณสิบห้านาทีครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันระหว่าง อดีตแชมป์โลกครับคือทัตสึโยชิอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับกับสิริมงคลนครทองปาร์ควิวปีนี้ยี่สิบครับ ยี่สิบปีกับห้าเดือนครับนี่เป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งที่สี่ของสิริมงคลครับ หลังจากที่ได้แชมป์อย่างสดสวยที่จังหวัดพิษณุโลก นัดนี้เป็นนัดที่ชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจครับ โอ้โหครับฮุกซ้ายของ ทัตสึโยชิ น่ากลัวทีเดียวนะครับ ลื่นนะครับ แม่ดูแฟนมวยชาวญี่ปุ่นครับ ลื่นล้มเสียหลักลงไปครับ สิริมงคลก็บอกว่ามั่นใจนะครับไฟนี้ แต่ว่า น่ากลัวทีเดียวครับชกด้วยแรงกดดัน สภาพอากาศนั้น สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับแล้วก็มีฝนตกตลอดตั้งแต่เมื่อคืนครับถึงบัดนี้ นี่เป็น ยกที่หนึ่งครับ หมดยกครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาที่โอซาก้าแคสเซิลฮอลล์อีกครั้งครับเพื่อชมการป้องกันตำแหน่งของสิริมงคลครั้งที่สี่ครับ ยกที่สองเริ่มขึ้นแล้วครับ ผู้บรรยายข้างเวทีนั้นอดีตแชมป์โลกนะครับคือไฟติ้งฮาราดากับ ซึโยชิฮามาดะครับพร้อมทั้งมิสเตอร์เคนซูซูกิครับ มาลุ้นกันต่อครับยกที่สอง ประมาทไม่ได้แล้วครับ สำหรับทัตสึโยชินั้นเขาเคยเป็นอดีตแชมป์รุ่นนี้ครับ แต่ใช้ความพยายามหลายครั้งยังไม่สำเร็จครับ แล้วก็เป็นขวัญใจของชาวญี่ปุ่นทั้งประเทศทีเดียวครับเพราะว่า ในขณะนี้นั้นเขาไม่มีแชมป์โลก คนญี่ปุ่นชื่นชอบทัตสึโยชิในฐานะที่เขา เป็นอดีตแชมป์ อืมฮุกซ้ายครับ เอาละครับ เริ่มจะจับทางถูกเหมือนกันครับสิริมงคล ว่ากันว่าชาวญี่ปุ่นนั้น นิยมในตัวของทัตสึโยชินี่เปรียบเสมือนคนไทย ชื่นชอบเขาทรายกาแล็กซี่ในอดีตอย่างไรอย่างนั้นครับทุกที่นั่งใน โอซาก้า แคสเซิลฮอลล์นั้นเต็มไปหมดครับ ฮุกขวาสั้นๆครับ เป็นฝ่ายเดินขยับขยับเข้าไปครับทัตสึโยชิ ยับซ้ายต่างคนต่างยับคนละหมัด ยังหนยังเห็นอยู่ที่การยับซะมากกว่าแล้วครับในขณะนี้ก็อาจจะ เล่นจังหวะดูเชิงครับต่างคนต่างยับซ้ายคนละหมัด ไม่ถึงครับหมัดซ้ายของทัตสึโยชิ ศิริมงคลของเรานั้นสูงกว่าประมาณสองเซนนะครับ ถือว่าความได้เปรียบเสียเปรียบนั้นค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าเสียงแรงเชียร์ของ ชาวแดนอาทิตย์อุทัยนี่แหละครับ ในขณะนี้นั้น ชาวไทยที่อยู่ในโตเกียวครับ เหมารถบัสมาเชียร์ศิริมงคล ที่โอซาก้านี่รถบัสคันใหญ่ๆเลยครับ ทิ้งขวาไม่ถึงครับ เป็นจังหวะที่ศิริมงคลนั้นหมุนวนออกไปยับซ้ายยับซ้าย ยังไม่เร่งนะครับ ทัตสึโยชิก็เป็นฝ่ายเดินแต่ว่าก็ดูว่ายังทำอะไรศิริมงคลไม่ถนัดนักครับ นั่นแหละครับปลดกาดเลยครับทัตสึโยชิ ปีนี้อายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ฮุกซ้ายไม่ถึงครับ ดูเหมือนว่า อาจจะเป็นแผนการ ชกของมิสเตอร์มิสเตอร์ชาเลยครับหมดยกที่สอง ท่านผู้ชมครับกลับมาที่โอซาก้าแคสเซิลฮอลล์เพื่อชมการป้องกันตำแหน่งของศิริมงคลครับ ยกที่สาม ดูว่าชาเนสันซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของศิริมงคลนั้นวางแผนการชกอย่างไรครับสองยกดูที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าให้ตั้งรับ อะไรครับ ยังคงใช้สไตล์เหมือนเดิมครับทัตสึโยชิ เดินแล้วก็กระแทกหมัดหน้าครับก็คือหมัดซ้าย ออกหมัดค่อนข้างรวดเร็วทีเดียวครับ ยับซ้าย ดู จังหวะการโยกไหล่การ footwork ครับ แม่ยับสองหมัดครับ ทัตสึโยชิ เขาเริ่มวอร์มตั้งแต่สี่โมงเศษๆในเวลาเมืองไทยนะครับสำหรับ ทัตสึโยชิ ริชาร์ดสตีนนะครับ หนึ่งในสิบของโลกครับกรรมการติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก ก็ถือว่าไป เมืองไทยหลายครั้งครับแฟนมวยชาวไทยคงคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ผ่านไปครึ่งยกแล้วครับ สำหรับยกที่สาม ต่างคนต่างโดนกระแทกยับซ้ายยับซ้าย ดูว่ายังไม่มี ใครออกหมัดขวาเน้นๆนะครับ แม่กดคอครับอาแล้วครับถูกขวาฮุกขวา ทัตสึโยชิโดนไปหมัดแล้วครับ เย็บซ้าย ก็เป็นนักมวยค่อนข้าง ออกลูกแอคนิดหน่อยเลยครับทั้งวันแถลงข่าวโอ้โหอัปคัตหมัดนี้ครับโดนเต็มเต็ม ทั้งวันแถลงข่าวเมื่อวานนี้ตรวจร่างกายนั้นแหมยียวนไม่ไม่ธรรมดาครับสำหรับ ทัตสึโยชิ ขวาตรงครับ พูดถึงด้านสายตานั้น แพทย์ที่โรงพยาบาลบอกว่าสายตาศิริมงคลค่อนข้างจะดีกว่าทัตสึโยชิ ต่างคนต่างแลกยับ ทิ้งขวา มาแต่ว่า ไปโดน ศีรษะท่อนบนนะครับเอ้าโหหมัดนี้โดนเต็มเลยครับ เต็มปากเต็มจมูกครับทัตสึโยชิ เอาแล้วครับ ดูว่าศิริมงคลนั้นเริ่มจะจับทางได้นะครับ หมุนวนทางซ้ายครับ ตัดซ้ายลำตัวหนึ่งหมัด ทิ้งขวาไม่ถึงครับอ้า อัปคัตซ้ายหมัดเมื่อสักครู่โดนแล้ว แลกด้วยเลยครับเอาละครับซ้ายต่อซ้าย ยัดสองสามหมัดครับทิ้งขวาตรง ถูกซ้ายครับมีอาการแล้วครับทัตสึโยชิถูกซ้าย เอาละครับปลายยกนี้เราก็เห็นชัดเจนเลยครับว่าศิริมงคลนั้นต่อยหมัดได้จะแจ้งกว่าแล้วทัตสึโยชิถูกหมัดแล้วออกอาการครับ แต่ยังเดินอยู่ครับ หมดยกครับ ขอบคุณเครื่องดื่มกระทิงแดงครับ กลับมาที่โอซาก้าครับท่านผู้ชมครับยกที่ผ่านมานั้นถือว่า ทัตสึโยชินั้นถูกซ้ายฮุกซ้ายตัดลำตัวแล้วก็หมัดขวาที่โดนเข้าไปนั้นโดนเต็มๆนะครับ ลุ้นกันต่อครับยกที่สี่ฮุกซ้ายน่ากลัวทีเดียวครับเอาแล้วครับแลกกันแล้วครับ อย่างนี้ถือว่าแลกกันได้เสียเลยครับศิริมงคลก็โดนนะครับขวาตรง ดูแฟนมวยชาวญี่ปุ่นครับ ทัตสึโยชิต่อยถูกนี่ เรียกว่าลุกกันทั้งสนามครับ เอาแล้วครับ แม่ตั้งหัวไหล่เลยครับ เอาคางซ่อนไหล่ครับทัตสึโยชิยังเดินเหมือนเดิมครับ ต้องระวังครับ โดนสองหมัดครับศิริมงคล ถือว่า แลกกันแบบได้เสียรู้เรื่องไปเลยแล้วครับมาถึงยกนี้เอาแล้วครับ ดูครับฮุกซ้ายกับอัปเปอร์คัตซ้าย เสียงเชียร์ภายใน โอซาก้า โจฮอลหรือว่าโอซาก้าแคสเซิลฮอลนั้น <coughs> ไม่ต้องฟังแล้วครับ ฟังไม่ได้สับครับว่ากันอย่างนั้นนะครับนี่ห่างจากโตเกียว เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเมตรก็กรุงเทพเชียงใหม่ครับ เดินทางโดยรถยนต์นั้น ห้าหก ชั่วโมงครับแต่ว่ารถไฟความเร็วสูงโนโซมินี่สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงนี่ จะใช้เวลาเดินทางมาถึงที่นี่สามชั่วโมงครับกดคอครับลิขสินเตือนไหมไม่เตือนครับ ต่างคนต่างแลกแย็บซ้ายคนละหมัด แม่ออกซ้ายทีแล้วออกขวาทีออกลีลาแล้วครับ ทัตสึโยชิลดการ์ดต่ำแล้วเต้น ต้องเก็บอารมณ์ให้ดีนะครับสำหรับ ศิริมงคลเพราะว่า ไปเสียอารมณ์กับทัตสึโยชินี่ เป็นเรื่องของความกดดันครับหนึ่งสองเอาแล้วครับฮุกซ้ายโดน แย็บซ้าย แย็บซ้ายทัตสึโยชิทิ้งขวา แม่หมัดซ้ายก็แรงทีเดียวครับ แลกขวาต่อขวาครับ เอาแล้วครับระยะประชิด แม่ทัตสึโยชินี่ ยังต่อยเต็มหมัดนะครับเอาละครับโดนขวาบ้าง ยกสี่ ใกล้จะหมดยกครับ โดนด้วยกันทั้งคู่ครับขวาต่อขวาคนละหมัด มาประคัดสวยครับเอาละครับ ศิริมงคลการต้องดีครับการจะต้องรัดกุม ยกนี้ ปลายยกเราโดนนะครับ ใกล้จะหมดยกแล้วครับ ทัตสึโยชิดูครับ ได้เวลานะครับ นาทีทองของเขาไล่เลยครับ แม่ ดูครับปลายยกนี่ น่าเป็นห่วงศิริมงคลเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าโดนหลายหมัดครับใกล้จะหมดยกแล้วครับ อีกสี่วินาทีครับอีกสี่วินาทีครับ อีกสี่วินาทีครับหมดยกครับเดี๋ยว เราก็กลับมาชมกันต่อครับขอบคุณมูโคลิกครับยกที่ห้าครับปลายยกที่สี่นั้นก็อย่างภาพที่เห็นครับดูแล้วก็เสียวครับแต่ว่าเวลานี้นั้นแฟนมวยชาวแดนปลาดิบชาวอาทิตย์ไทยนี่ไม่มีใครนั่งแล้วครับยืนกันหมดแล้วครับสู้ครับ เป็นช่วงนาทีสำคัญครับที่ศิริมงคลจะต้องรัดกุมครับ เพราะว่าเสียงแรงเชียร์แล้วก็พลังความหนักนะครับของทัตสึโยชินั้นยังดูหนักหน่วงอยู่ครับ ในขณะที่เรานั้นโดนเมื่อปลายยกที่แล้วครับ การต้องดีครับต้องรัดกุม เอาละครับ เริ่มจะฟื้นครับ แต่ยังโดนอยู่ครับ ปลายสั้นๆของทัตสึโยชินี่ โอ้จะต้อง ต้องรัดกุมครับมาถ้าเปิดอย่างนี้อันตรายครับเอาแล้วครับ การต้องรัดกุมครับ มาซ้ายสั้นๆทัตสึโยชินั้นต่อยค่อนข้างดีครับโดยเฉพาะฮุกซ้ายครอสซ้ายแล้วก็อัปเปอร์คัตครับ นี่ครับ โอ้โห เอาแล้วครับ แฟนมวยชาวญี่ปุ่นนั้นนั่งไม่ติดแล้วนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันที่นั่งครับ เอาแล้วครับ สะใจครับไม่แต่ว่า ทำท่าจะไม่ดีนะครับศิริมงคล ทำท่าจะเชื่องช้าลงไปครับเมื่อโดนเยอะๆครับ โดนบนสลับล่างครับ เอาละครับโดนเหมือนกันครับทัตสึโยชิถูกฮุกซ้ายหยุดเหมือนกัน แลกกันแล้วครับ ยกห้าอัปเปอร์คัต ลำตัวต้องกาต้องดีครับ หน้าอย่าเปิดครับ เอาฮุกซ้ายโดนเหมือนกันครับโยชิ ผ่านไปแล้วครับครึ่งยกโดนฮุกขวาเต็มๆหนึ่งหมัดครับอัปคัตไม่ถึงครับ สิริมงคลลำตัวไม่ได้ครับการ์ดต้องดีครับ เรากลับมาโดนอีกชุดหนึ่งครับ การ์ดต้องดีครับการ์ดต้องรัดกุมหน้าอย่าเปิดนี่ครับไม่แต่ทัตสึโยชิขยันต่อยครับออกหมัดได้ตลอดเวลา เอาแล้วครับชนกันแล้วแม้ว่าแต่สภาพดูนะครับสภาพของเราโดนหนักกว่า <laughs> ปลายยกครับปลายยกที่ห้า ออกอาการมากกว่าครับสำหรับศิริมงคล โดนลำตัวแล้วไม่สู้ดีครับ แม่จะต้องประคองให้ ประคองให้รอดครับสำหรับยกนี้โดนบัดขวาเต็มๆเลยครับ กรรมการริชาร์ดนับเลยนะครับ โดนขวาตรงเมื่อสักครู่นี้โดนเต็มๆหก เจ็ด ไล่เข้ามุมครับ นับถึงแปดครับ ใกล้จะหมดยกครับดูว่ายกนี้ต้องเอาตัวให้รอดครับสำหรับโอ้ต้องเอาตัวให้รอดก่อนครับ ต้องกอดไว้ก่อนครับ ไม่กอดครับไม่กอดนั้นค่อนข้างอันตรายเป็นอย่างยิ่งครับสองวินาทีครับจะหมดยกที่ห้าหมดยกครับ ขอบคุณเล็กซัสยานยนต์ปฏิวัติครับลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชมครับ ยกสี่ยกห้านั้นเราก็อย่างที่เห็นครับเราก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเจ้าโอครับศิริมงคล ยกที่หกครับ เราถูกไปแล้วหนึ่งนับนะครับ เมื่อ ยกที่ผ่านมาเอาแล้วครับ สวมหัวใจสิงแล้วนะครับ ศิริมงคล เอาครับโดนหมัดยับที่ตาซ้าย แต่ว่าระยะประชิดครับต่อยลำตัวนี่สิครับ ทัตสึโยชิต่อยได้ดีครับระยะห่างเราก็ไม่เร็ว จังหวะหลวมไม่ได้นะครับ ถูกลำตัวไม่สู้ดีครับ ต่างคนต่างพิงแล้วครับทัตสึโยชิก็โดนเหมือนกันครับ ท่าทางจะดูเหนื่อยๆไปนิดแล้วครับทัตสึโยชิ จะรู้สึกปลายปลายเปลือกตาแล้วครับเปลือกตาด้านซ้ายของทัตสึโยชินั้นมีเลือดไหล ออกมาให้เห็นแล้วละครับเอาแล้วครับ ยกที่หก ลุ้นกันต่อครับนี่ครับจังหวะที่ต่อยได้เร็วนี่ครับหมัดระยะประชิด ซีซีนั้นต่อยได้เร็ว โอ้โหขวาตรงครับโดนเต็มๆอันตรายครับ เอาแล้วครับโดนเหมือนกันมาแต่ว่าเอาคืนทันทีครับทัตสึโยชินั้นออกหมัดได้เร็วกว่าครับดูครับหนึ่งสองสามสี่ ในขณะที่เราช้ากว่านิดนึงครับ หัวใจครับหัวใจเท่านั้นเองครับ สภาพนั้นเราค่อนข้างจะเสียเปรียบครับเอาละครับ ทัตสึโยชิก็โดนเหมือนกันโดนซ้าย อัปเปอร์คัต ลำตัว แม่ขาล่างครับการยืนนั้น ทัตสึโยชิยืนได้มั่นคงกว่า นี่ครับจังหวะออกมาชุด ผ่านไปแล้วครับ เวลาที่เหลือนี่ต้องลุ้นกันต่อครับ ไม่ถึงหนึ่งนาที เป็นที่น่าสังเกตว่ามวยคู่นี้นะครับต่อยกันมาถึงยกนี้แล้วไม่มีกอดกันครับ ไม่มีเอาแล้วครับแลกขวาต่อขวาบวกกันไปเลยครับแต่ว่าดูแล้วก็ เป็นห่วงครับเพราะว่าสภาพการยืนนั้นของเราไม่นิ่งนะครับ กัดเอาแล้วครับทัตสึโยชิก็โดนสองหมัดเต็มๆไม่กอดไม่พิงครับ ลำตัวครับโดนลำตัว แลก ไม่ยอมให้กอดครับทัตสึโยชินั้นผลักออก เหนื่อยเหมือนกันแหละครับทัตสึโยชิก็โดนโดนจนอ่อนไปเหมือนกันเอาละครับ ต้องสวมหัวใจกันแล้วนะครับมาถึงขนาดนี้นั้น ศิริมงคลนั้นต้องคงต้องสวมหัวใจครับ อีกห้าวินาทีครับของยกที่หก เอาละครับทัตสึโยชิก็งงเงเหมือนกันครับหมดยกครับ ขอบคุณน้ำมันเครื่องคาเทคเดโลห้าร้อยครับท่านผู้ชมครับกลับมาที่โอซาก้าเพื่อชมยกที่เจ็ดครับเมื่อปลายยกที่หกนั้น ก็เห็นกันชัดเจนนะครับว่าทัตสึโยชินั้นก็โดนสองหมัดเต็มๆแล้วหลังจากนั้นก็ดูว่าแผ่วลงไปครับ เอาละครับ หัวใจของนักชกชาวไทยครับศิริมงคลนั้นจะได้เห็นกันวันนี้ครับ แลกกันแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นแล้วว่าแผ่วเอาแล้วครับทัตสึโยชิโดนแล้วต้องกอดครับนี่ครับแท็กติก ในขณะที่ศิริมงคลนั้นโดนแล้วไม่กอดครับ เราถูกนับนะครับ ใต้ตาซ้ายของทัตสึโยชิน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ศิริมงคลต้องรัดกุมครับต้องรัดกุมเอาแล้วครับโดนบ้างแล้วครับ ทัตสึโยชิ น้ำหนักนั้นคาดว่าต่างคนต่างต้องคุมกันอย่างดีทำกันอย่างมากครับ เราอาจจะดูไม่สดชื่นมากกว่า เอาแล้วครับเริ่มถอยแล้วครับทัตสึโยชิอายุของเขานั้นปีนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ เริ่มกอดครับเอาแล้วครับฮุกซ้ายฮุกซ้าย ท่านผู้ชมชาวไทยคงเห็นนะครับ การต่อสู้ที่ตื่นเต้นครับนี่เป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งที่สี่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เดินทางออกมาป้องกันตำแหน่งนอกประเทศครับ คิดว่าแฟนมวยชาวไทยทั่วประเทศคงเปิดช่องเจ็ดรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ โดนตรงนี้ไม่ดีครับ นี่ครับครั้งที่สองครับโดนท้องครับ โดนที่ลำตัวริชาซีเริ่มนับครับสองสาม สี่ ห้าหกแล้วนะครับ เจ็ด นับไปถึงแปดครับโดนสองนับครับเราถูกลำตัวแล้ว ต้องระวังครับโอ้โหลำตัว ซ้ายล่างขวาบนชุดใหญ่ครับชุดใหญ่อันตรายครับอันตรายแล้วครับ ไม่ไหวครับริชาซิน ยุติการชกเลยครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ โดนลำตัวไม่ได้ครับเราถูกลำตัวแล้วออกอาการ ทัตสึโยชิครับ อดีตนั้นเป็นแชมป์ เข็มขัดรุ่นนี้ครับ แล้วเขาใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดครับที่จะกลับมาทวงเข็มขัดคืน เราโดนเยอะนะครับโดนเยอะแต่ว่าใกล้ลุ้นใกล้จะได้เสียครับ ว่าแต่ว่าชุดหลังนี่โดนลำตัวครับ ซ้ายตัดลำตัวแล้วขวาขึ้นบนซ้ายตัดลำตัวแล้วขวาขึ้นบนอาการของเจ้าโอออกอาการเลยครับ ภาพยังคงจับอยู่ที่ โจอิชิโร่ทาซิโยชิครับ ภายในสนามศิริมงคลนั้น หลั่งน้ำตาเลยครับด้วยความเสียใจเลยครับเพราะว่ามีความตั้งใจอย่างเต็มที่ครับสำหรับนัดนี้แต่ว่า ปัญหาของเจ้าโอศิริมงคลก็คือการคุมน้ำหนักนะครับ การคุมน้ำหนักค่อนข้างมากทีเดียวครับ ในขณะที่ผู้ ผู้ประสบชัยชนะคือ ทาซิโยชินั้นก็หลั่งน้ำตาเหมือนกันครับ คงไม่ต้องพูดนะครับสำหรับแฟนมวยชาวญี่ปุ่นนั้น จะแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ขนาดไหนครับเพราะว่าเขานั้นเป็นขวัญใจนะครับเป็นขวัญใจของคนที่คนญี่ปุ่นทั้งประเทศ เขาชื่นชอบ ทาซิโยชินี่เปรียบเสมือนพวกเราครับพี่น้องชาวแฟนแฟนมวยชาวไทยดีชื่นชอบเขาทรายกาแล็กซี่อดีตนักชกผู้ยิ่งใหญ่ของเรายังไงอย่างนั้นครับ ภาพจับมาอยู่ที่ศิริมงคลครับ มีความเสียใจครับ วิชาซีนก็ เข้าไปแสดงความยินดีกับ โยอิชิโร่ทาชิโยชิครับ มิสเตอร์โยชิฮารุนากายาม่าครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาที่โอซาก้าครับดูเหมือนว่าทาชิโยชินั้นเข้าไปปลอบใจนะครับไปแสดงสปิริตของความเป็นนักกีฬาครับเป็นนักกีฬาที่ดีไปปลอบใจโอของเราครับโอยังคงร้องไห้อยู่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอส บี Furniture นะครับ มูกุลิกน้ำมันเครื่องคันเทคเดโลห้าร้อยเครื่องดื่มกระทิงแดงเล็กซัสยานยนต์ปฏิวัติครับที่ทำให้เกิดการถ่ายทอดสดครั้งนี้ครับ ก็เป็น ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับกีฬามีแพ้มีชนะครับ เขาแข็งแกร่งกว่าก็ต้องให้เป็นผู้ชนะไปครับเมื่อสักครู่นี้ประธาน สภามวยโลกครับ โฮเซ่สุไลมานก็ขึ้นไปบนเวที นี่คือชมหน้าของผู้ชนะครับ เข็มขัดเปลี่ยนมือครับแล้วก็ในอดีตนั้นเส้นนี้เขาครองอยู่ครับ เขาใช้ความพยายามอย่างยิ่งที่โอซาก้านั่นเขาว่าว่ากันว่าไฟนี้นั้นเป็นเป็นไฟสำคัญอย่างยิ่งที่เรียกกันว่า Final Judgment ครับคือเป็นไฟสุดท้ายไฟชี้ชะตาไฟอนาคตอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จครับในขณะที่ อีกคนนึงครับคือยามากุชินั้นแพ้น็อกไป ท่านผู้ชมครับต้องขอขอบคุณคุณธรรมนูญวังหลีกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนครับสายการบินแห่งชาติที่อนุเคราะห์ในการเดินทางครั้งนี้ครับขอบคุณคุณจรูญวณิชาคุณนักข่าวกีฬาไทยรัฐคุณแดงตานีหนังสือพิมพ์ข่าวสดคุณช้างพีอาร์หนังสือพิมพ์มวยสยาม ขอบคุณ คุณอนุวัฒน์ศรีสวัสดิ์ครับที่ ช่วยแปลภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยให้พวกเราได้
放送席、放送席、
รับทราบกันนะครับแล้วก็อีกท่านนะครับมิสเตอร์อากิล่าผู้สื่อข่าวพิเศษหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันประจำประเทศญี่ปุ่นครับ
それではお話を伺います。新チャンピオン、辰吉丈一郎選手です。
ท่านผู้ชมครับ เราคงจะนำภาพยกสำคัญสำคัญนั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครับแต่ว่าในขณะนี้นั้นดูครับ
辰吉さんの目に涙が浮かんでいます。まず今の気持ちを一言お聞かせください。
ภาพเหตุการณ์ใน โอซาก้าโจฮอลหรือว่าโอซาก้าแคสเซิลฮอลนั้นคนญี่ปุ่นนั้น แสดงความยินดีครับเขาสัมภาษณ์นะครับ
あのー、今回、まあ、今回に限らず、ずっとね、あのー、自分のわがままで自分勝手にボクシングやってきて、別にファンのためにやってるわけじゃないんですよ。それでもこうやってね、応援してくれて僕みたいな人間をありがとうございます。で、それ
เขาสัมภาษณ์ แชมป์คนใหม่ครับ ทัชโยชิ ทัชโยชิเขาขอบคุณแฟนมวยที่เข้ามาส่งแรงใจเชียร์เขานะครับ
亡くなった亡くなった西原先生と、
แล้วก็พูดต่อว่า
で僕の親友でもあるあのグレート金山選手、これで後援会の会長で、
นี่เป็นภาษาพื้นเมืองของโอซาก้านะครับ สำหรับแชมป์คนใหม่นี่นะครับโจอิจิโร่ทัชโยชินี่เป็น
後援会の
เป็นชาวโอซาก้าโดยกำเนิดครับ
応援団の会長で小森さんにぜひあの
กำพร้าแม่นะครับสำหรับชื่อ
今日のことを
โจอิจิโร่นี่ก็เป็นชื่อพระเอกในหนังการ์ตูนนะครับซึ่ง
伝えたいです。
辰吉さん、
พ่อเป็นคนตั้งให้
これで今、日本にいる世界チャンピオンは辰吉丈一郎ただ一人です。
皆さん、ほんますいません、僕みたいなわがままな男。
เขากำลังจะสัมภาษณ์ความรู้สึกของ แชมป์คนใหม่นะครับ
やはりこの地元大阪の声援は力になりましたか。
はい、あの日本でやったことが
บอกว่าขอบคุณครับขอบคุณ
唯一の、やっぱりスレイマン会長に感謝したい。
ครับต้องขอขอบคุณคุณ
なんとかチャンスをくれた。
อนุวัฒน์ศรีสวัสดิ์ครับ
Very proud.
นี่มาอยู่ที่โตเกียวสิบเอ็ดปีแล้วครับแล้วก็มาร่วมมาให้นี่ครับโฮเซสไลมานครับ ไปแสดงความยินดีกับ ทัชโยชิครับไปชูมือ นี่มานั่งชมศึกนะครับมานั่งชมศึกประวัติศาสตร์ครั้งนี้ครับ รวมทั้งตัวแทนของเมโนซ่า ดับเบิลยู บี เอ ครับ ผมคงต้อง โยนกลับไปที่คุณพงเทพครับเพื่อให้คุณพงเทพได้ทำหน้าที่ต่อดูยกสำคัญสำคัญนะครับ
辰吉さんの息子のジュキヤ君、いましたらリング上に。
แล้วก็ ขอโอกาสลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ ที่กรุงเทพสวัสดีครับ
ジュキヤ君、リング上にお願いします。